หนังสือการ์ตูนเป็นสิ่งที่อยู่กับมนุษย์มานาน เพื่อเป็นการสร้างความบันเทิง ความสนุกสนานเฮฮา และทั้งยังมีเนื้อเรื่องดราม่าเข้ามาแทรกในหนังสือการ์ตูนอีกด้วย แต่ถ้าพูดถึงหนังสือการ์ตูนของคนไทยนั้น เรียกได้ว่ามีเนื้อเรื่องที่หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ยืนหนึ่งจะมาพูดถึงหนังสือการ์ตูนสุดฮิตในอดีตของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้คนไทยยังมีการนึกถึงหนังสือเล่มนี้อยู่ นั่นก็คือหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะนั่นเอง หนังสือการ์ตูนขายหัวเราะเป็นชื่อของนิตยสารการ์ตูนไทยรายสัปดาห์ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บันลือสาร ภายใต้การบริหารงานของคุณวิธิต อุตสาหจิต เริ่มตีพิมพ์ในปีพศสองห้าหนึ่งหก และได้มีการเปิดตัวครั้งแรกให้คนไทยได้อ่านในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปีพศสองห้าหนึ่งเก้า หนังสือการ์ตูนขายหัวเราะจะนำเสนอในรูปแบบการ์ตูนตลกสามช่องจบ หรือการ์ตูนแก๊กเกือบตลอดทั้งเล่มนั่นเองค่ะโดยเนื้อหาภายในเล่มนั้นจะเป็นเรื่องขำขันแทรกเป็นช่วงๆ และมีเรื่องสั้นสามเรื่องในแต่ละฉบับ ซึ่งไอเดียในการเขียนการ์ตูนตลกและเรื่องสั้นเหล่านี้ ในสมัยนั้นผู้อ่านสามารถเขียนเพื่อนำเสนอให้ทางนิตยสารตีพิมพ์ได้ โดยต้องผ่านการพิจารณาจากกองบรรณาธิการก่อน ทำให้มีนักเขียนเรื่องสั้นนั้น มีชื่อเสียงโด่งดังหลายคน ก็มาจากเคยมีผลงานที่ได้จากการตีพิมพ์ในนิตยสารฉบับนี้นั่นเองค่ะส่วนขนาดรูปเล่มของหนังสือขายหัวเราะนั้น ในสมัยแรก เริ่มมีรูปเล่มขนาดใหญ่เท่ากระดาษ เอ สี่ ต่อมาในปีพศสองห้าสองเก้า ได้เริ่มปรับขนาดหนังสือให้เล็กลง โดยใช้ชื่อใหม่ว่าขายหัวเราะฉบับกระเป๋า ซึ่งมีขนาดเท่ากระดาษ บี ห้า ที่เป็นขนาดของหนังสือขายหัวเราะในปัจจุบัน ราคาของขายหัวเราะในสมัยนั้น เล่มใหญ่จะอยู่ที่ราคา ห้า บาท หลังจากนั้นได้เพิ่มเป็น หก และ เจ็ด บาท ต่อมาเมื่อมีการปรับขนาดลงมาเป็นฉบับกระเป๋า ก็ได้มีการปรับราคาหนังสือใหม่เป็น สิบ บาท หลังจากนั้นก็ได้ปรับขึ้นมาเป็น สิบสอง บาท และราคา สิบห้า บาท เป็นราคาปัจจุบันที่ปรับขึ้นเมื่อปีพศสองห้าสี่เก้า ตามต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น ในปีพศสองห้าห้าเก้า ก็ได้การเปลี่ยนกำหนดออกเป็นรายปัก และปรับราคาเป็นเล่มละ ยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ จุดเด่นของหนังสือการ์ตูนเล่มนี้ ทุกคนก็จะมองว่าเป็นหนังสือที่สนุกและตลก อีกทั้งยังมีมุกและภาพของนักเขียนอยู่ในหนังสืออีกด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนอ่านทุกคนจะต้องจำได้ และตาตึงกับฉากนี้ก็คือ ฉากตัวละครที่ติดเกาะและมีเหตุการณ์ต่างๆของเรื่องอีกด้วยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าไอฉากเกาะในหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะเนี่ยมันมีจริงๆ และอยู่ในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ แต่มันไม่ใช่เกาะเหมือนในหนังสือการ์ตูนนะคะ แต่มันคือต้นตะบันที่อยู่กลางทะเลในจังหวัดตราด ซึ่งต้นตะบันนั้นจะคล้ายๆกับในหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะ ทำให้มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมต้นตะบัน เพราะเหมือนได้เข้าไปอยู่ในฉากคนติดเกาะเลยจริงๆ ทำให้นักท่องเที่ยวและคนแถวนั้นได้เรียกเกาะนี้ว่าเกาะขายหัวเราะนั่นเองค่ะก็จบกันไปกับหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน ซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีการวางขายอยู่ ถ้าใครอยากอ่านการ์ตูนตลกก็สามารถไปซื้อได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ขายหัวเราะ ดอท คอม หรือ search Google ได้เลยค่ะว่า หนังสือการ์ตูนขายหัวเราะ ไม่ได้มีแค่หนังสือขายหัวเราะเท่านั้นนะคะ มีทั้งหนังสือการ์ตูน มหาสนุก หนูหินอินเตอร์ ไอตัวเล็กปังปอน และอื่นๆอีกมากมาย ยืนหนึ่งก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามแฟนเพจและช่องทางอื่นๆของทางยืนหนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าอยากให้ยืนหนึ่งทำเรื่องไหนก็สามารถเขียนใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ยืนหนึ่งขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ